สดีครับผม มิตรรักแฟนเพลง แฟนคลับ แฟนรายการ มามาแล้ว อะโรสิต โยจักกะเดวปั๊บปั๊บ เฮ้อ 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 รูปหล่อขะน้อย โดยอาศัยว่าพ่อเราเป็นหมอผี พี่น้องทางบ้านเป็นปอบ ขะน้อยตายเบิด เหลือผมผู้เดียวนี่ละ เป็นหนุ่มหน้ามนครับ คนขับรถไฟทีมงาน ส.กินเกลี้ยง โสดอ้อยส้อยปานอ้อยกลางกอ กาบกะบ่ฮอ นอซ้อนกะบ่มี แม่เอ๋ย แม่เอ๋ย หลงทางเสียเวลาขะน้อย หลงคันแทนาเสียคันเบ็ด หลงสบตาดีเจไบโอเสียการทรงโตใด เพิ่นกินเหล้าครับ เฮากินกับหมู่ นอนรักรักเกิบมันร้อน สูบบุหรี่วันเป็นโรคปอด สุมปอดตลอด ปอดจะแข็งแรงต่อไปนี่ สูบบุหรี่อย่าทิ้งซอง ส่งให้ผู้ปกครองไปชิงโชคครับ นิสัยเราก็บ่ยุ่งยาก บ่ลำบาก บ่เซ้าซี้ ฟรีสไตล์ สบายสบายไปเรื่อยๆ เห็นผู้หญิงแล้วเฉยๆ เห็นกะเทยแล้วมีอารมณ์แหม ไอ้น่าสมแก้วเด้ เออ เออ เออ